คุณผู้ชมครับหลังจากที่เส้นด้ายพิมพ์ลดาแววไธสงนะครับหรือว่าสอดอ Style อินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดังของเมืองไทยเคยพูดถึงแฟนใหม่ของไวท์อดีตคนรักไว้ว่าแฟนใหม่ของแฟนเก่าไม่เลิศจนเกิดกระแสวิจารณ์และเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษแล้วแต่ถึงแม้จะออกมาขอโทษแล้วนะครับชาวเน็ตก็ยังตามแซะเรื่องนี้เป็นปีๆว่าจะเลิศกี่โมงจนทำให้เจ้าตัวนะครับรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วโพสต์โต้กับชาวเน็ตอยู่บ่อยครั้งและพูดถึงแฟนใหม่ของไวท์ว่าอดีตเป็นยังไงโดยบอกว่าให้ชาวเน็ตตาสว่างและรู้ความจริงก่อนจะงัดแชทไลน์ที่คุยกับไวท์โดยพูดถึง4ข้อที่ได้คุยกันซึ่งมีข้อความพาดพิงถึงแฟนใหม่ของอีกฝ่ายและกลายเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์ล่าสุดครับเส้นด้ายพิมพ์ลดาหรือว่าสอดอ Style ได้มีการไลฟ์สดชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวทั้งน้ำตาผ่านช่องทาง TikTok ของเธอโดยเธอบอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามนิ่งไม่ตอบโต้มาตลอดเพราะอยากเป็นเส้นด้ายเวอร์ชั่นใหม่แต่มันมีคนมาสะกิดเรารู้ว่าความแรงมันไม่ดีสำหรับโซเชียลแต่ได้ทนไม่ได้ที่จะต้องสร้างภาพจริงๆคนแบบด้ายไม่น่ากลัวได้รองรับความ toxic มาเป็นปีคนแซะว่าไม่เลิศมาตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยตอบโต้พอมีปัญหาก็ขอโทษทันทีที่หลุดคำพูดและพยายามปรับปรุงตัวเองหลังจากนั้นคนก็ถล่มทำไมด้ายหลุดคำพูดนั้นออกมาที่เลิกคือความอดทนมันหมดแล้วถ้าไม่เอาแล้วคือจบเราอยากจบด้วยดีแต่ก็มีความขี้เสือกว่าคนใหม่ของเขาเป็นยังไงเขาก็อยากรู้เรื่องของเราด้วยกันเป็นปกติของคนที่คบกันมานานพอรู้ก็เลยเก็บไว้คนเดียวแล้วเล่าให้เพื่อนฟังฝากเพื่อนไปเตือนเขาจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ส่วนเขาก็มาตามสืบผัวใหม่เราว่าเป็นยังไงเขาก็บอกเราว่าเป็นแบบนี้ไม่ไหวก็ถอยออกมาแต่เราไม่เคยพูดวันนั้นได้ก็ขอโทษไปแล้วน้อมรับกรรมที่ตัวเองได้ทำและไม่อธิบายให้ใครฟังพร้อมรับจบเก็บไว้คนเดียวแต่ในหัวอกเราที่รู้อะไรมาแล้วไม่พูดคิดว่าเราทำดีแล้วคิดว่าคนหนึ่งที่ปากแจ๋วสู้คนไม่รักษาภาพลักษณ์ยอมไม่พูดยอมเงียบแต่โดนสะกิดทุกวันได้มูฟมาไกลในวันที่ตัดสินใจว่าจะไม่เอาแล้วไม่ต่อแล้วจบความสัมพันธ์อยู่กันแบบพี่น้องเราก็ไปเผือกว่าคนคุยแฟนเก่าเราเป็นใครมายังไงเป็นคนดีไหมถ้าเลิกกันด้วยดีก็มีความห่วงเขาเขาก็ห่วงเราก็เป็นความห่วงกันและกันตอนเลิกก็ย้ายออฟฟิศหนีได้แมนพอใจพอแต่คนที่ไม่จบคือ FC เขาก็โยงไปเทียบกับแฟนเก่าหาว่าด้ายไม่ move on ไม่หยุดจริงๆเลิกพูดถึงตั้งแต่วันนั้นแล้วตั้งแต่วันที่พูดว่าไม่เลิศและขอโทษได้อยู่อย่างคนโสดคุยไปเรื่อย move on นานแล้วพอรู้ว่าเขาคบคนใหม่ก็ยินดีแต่เรื่องนั้นยังอยู่ในใจเราเป็นปีจนมาฟิวขาดเมื่อ2วันที่แล้วแล้วเราก็โดนด่าพอเป็นคนดีแล้วโดนขยี้ งั้นเราก็เป็นคนเฮ่เลย ก็พังเลย ได้ก็เสียใจเป็น ไม่ใช่คนมั่น คอนเทนต์นั้นคือได้เหลืออดจริงๆ มันกดดัน toxic มากๆ โดนเปรียบเทียบอยู่นั่น เลยถามว่าไม่ดีตรงไหนแค่นั้นเลย ถ้าเรื่องมันเฉลยถึงป่านนี้แล้วยังแซะคนก็ใจร้ายเลยจริงๆ คนระบายกลายเป็นคนไม่ดี ไม่มีวุฒิภาวะ แต่ได้อดทนมาเป็นปีทำไมไม่ชื่นชมบ้าง แต่พอพูดทีเดียวกลายเป็นว่าไม่ดี คือพอทำตัวไม่น่ารักปุ๊บ ก็ถูกตัดสินว่าไม่ดี ทั้งปีได้รับจบอยู่คนเดียว โดนด่าโดยไม่มีการตอบโต้ ไม่ทำคอนเทนต์ถึงคนเก่า ได้ทำคอนเทนต์ฮิตก็โดน ทำคอนเทนต์กับคนใหม่ก็โดน ก็เลยโมโห เราไม่ได้แข่งขัน เรายังเป็นพี่น้องกันดี เขาเป็นอะไรก็นึกถึงได้ก่อน เขาก็ห่วงได้ ได้รู้และขอบคุณ แต่เราไม่ได้คิดจะกลับมาแบบชู้สาว แล้วคนก็โยงว่ายังไม่ move on เลิกกันเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอ จะให้ตัดขาดเกลียดกันเลยหรอ ที่เอาแชทมาให้ดูเพื่อเห็นว่ายังคุยกันดี วันนี้ได้เป็นเวอร์ชั่นฟิวส์ขาดเพื่อให้จบเรื่อง คนที่ด่าได้ว่าไม่เลิศก็ได้เข้าใจสักที ขอโทษคนที่ไม่ชอบได้จริงๆ อย่าติดตาม ให้บล็อกไปเลยไม่ต้องแซะ ไม่ต้องให้ค่า ถ้าชอบความได้ก็ติดตาม ทุกคนจะได้แรงบันดาลใจจากได้แน่ๆ เป็นไอดอลของหลายๆคน ถ้าชอบแนวนี้ก็กดติดตาม เส้นได้นะครับยังบอกว่าได้ไม่ใช่คนดี ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดี แต่เป็นคนจริง ขอโทษคนที่ได้พาดพิง แล้วก็จะไลน์ไปขอโทษส่วนตัว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกคนเลิกเปรียบเทียบได้แล้ว เชื่อไหมว่าวันที่ฟิวส์ขาด ได้ไม่รับโทรศัพท์เป็นร้อยสาย วันนี้ต้องจบได้แล้ว ไม่อย่างนั้นคนที่จะแย่คือได้ ถ้าไม่พูดทุกคนก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันนั้นที่ได้พูดว่าไม่เลิศเขาก็ว่ากลับมา แต่ที่เราหลุดไปเราต้องยอมรับและขอโทษแค่นั้นเลย เรารับสภาพมาเป็นปีๆทำดี 365 วันแล้วไม่น่ารักใน 2 วัน ได้เป็นคนเฮ่เลย เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีให้กับทุกคน แต่เราควรอธิบายความหมายของเราให้คนได้รู้บ้าง ส่วนข้อความที่หลุดไป จริงๆ ตั้งใจจะให้เห็นในสตอรี่เฉพาะเพื่อนเท่านั้น แต่มันดันหลุดไปในโซเชียล ก็จะส่งข้อความไปขอโทษ ตอนนี้ก็พร้อมตั้งรับ หากมีการฟ้องร้องกัน อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นดราม่าที่มันลากยาวมา หลายคนนะครับก็ยังคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเลย จนล่าสุดครับทางเพจอีป้าข้างบ้าน ซึ่งเป็นวงในแบบสุดๆ ที่ออกมาบอกเหตุผลที่ว่าทำไมสอดอถึงแค้นแฟนใหม่ของไวท์ เพราะแฟนใหม่เธอมันน่าคุ้นๆซะเหลือเกิน
ป้าป้าป้าเห็นข่าวที่สอดอเส้นด้ายฟาดแฟนใหม่ของไวแล้วหรือยังนางเป็นอะไรอ่ะหรือใครเป็นเมียน้อยอะไรยังไง เห็นแล้วละจ้าก็คือเรื่องนี้ฉันจะต้องนิมนต์สัมภเวสีตัวที่5มาทำงานซะหน่อยละ ตามข่าวแกก็ได้เห็นกันเลยใช่ป่ะเพราะว่าอยู่ๆสอดอเขาก็ออกมาโพสต์ฉ่ำเลยนะแต่ว่าอันนั้นแกไปตามอ่านกันเองนะฉันจะไม่ย้อน คือเรื่องมันเกิดจากตอนที่สอดอเลิกกับไว้ใหม่ๆใช่ไหมก็มีการเมาส์มอยกับเพื่อนแล้วก็บอกออกมาพูดว่าแบบคนนั้นมันไม่ได้เลิศอะคือฉันเชิดฉันไม่แคร์อะไรประมาณนี้แต่ว่านางก็ดันเอามาลงแบบสู่สาธารณะไงพอเอามาสู่สาธารณะปุ๊บทัวร์ก็ไปลงอะซึ่งตอนนั้นก็คือนางก็เอาแค่สนุกนางไม่ได้คิดอะไรไงมึงคุยกับเพื่อนอะเฮฮาปาจิงโกะสุดท้ายก็คือสอดอก็ออกมาพูดขอโทษที่พูดแบบไม่ได้คิดนู่นนี่นั่น blah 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 สรุปเรื่องนี้มันไม่จบไงเรื่องนี้มันไม่จบเพราะว่าชาวเน็ตก็ตามไปแบบตามหาดูหน้าแฟนใหม่ของไว้อะแล้วก็แบบคือยังไงอะใสๆเอาใจเก่งอะไรที่บอกว่าไม่เลิศเหรอ ตอนแรกอะที่สอดอแบบนางก็รู้สึกผิดแหละนางก็ออกมาขอโทษแล้วนึกว่าเรื่องมันจะจบเพราะว่าสอดอเขาก็มี move on ไปมีคนใหม่ใช่ไหมมี moment อวดแฟนนู่นนี่นั่นหวานกับแฟนตามภาษาแต่อยู่ๆทางนั้นก็เปิดตัวจริงจังแล้วก็มีหวานแข่ง get feel ปะ ฉันก็จะมาพูดในสิ่งที่ฉันรู้มาคือจะไม่เข้าข้างใครไม่ได้เข้าข้างสอดอหรือไม่เข้าข้างทัวร์หรือไม่ได้เข้าข้างแฟนใหม่หรือไว้อะไรใดๆเพราะฉันไม่ได้สนิทกับใครเลยแต่ฉันเป็นคนสารแหน่เก่งและสัมภเวสีฉันก็ทำงานเก่งก็คือ พอทัวร์มันลงที่สอดอคนเดียวไม่ไปลงที่ใครเลยอ่ะมันก็แบบสอดอเขาก็แบบกับไว้อ่ะเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะตอนนั้นแต่สอดอก็ไม่เป็นไรกูรับไว้คนเดียวยอมรับไว้คนเดียวแต่ชาวเน็ตบางคนมันก็ยังละลานละลานตามแซะตามนุ่งอยู่ตลอดแบบก็ยังมาด่าสอดอว่าแบบ จริงๆแล้วอ่ะคนใหม่เขาเลิศนะมีแต่สอดอนั่นแหละที่ไม่เลิศอะไรประมาณนั้นและทางนั้นอ่ะทางฝั่งสอดอเองก็รู้สึกว่าทางฝั่งของผู้หญิงแฟนใหม่ของไว้อ่ะออกมาโพสอะไรหลายๆอย่างที่มันรู้สึกแบบว่าแสกกูปะวะทางฝั่งสอดอเองเขาก็เริ่มสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมเป็นกูคนเดียวที่แบบโดนด่าลำพัง alone girl มาแบบนานสุดคือทุกวันนี้ก็ยังโดนด่าอยู่แล้วก็นางก็เริ่มคิดว่าแล้วสำหรับฉันเองและระดับสอดออ่ะไม่เลิศตรงไหนคือมีบ้านมีรถมีเงินไม่เคยขอเงินผู้ชายกินแล้วก็แบบมีแต่แล้วก็มีแต่ผู้ชายรวยๆมาจีบอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบมันก็เลยลามไปถึงแฟนใหม่ไว้อะว่าแบบก็มันไม่เลิศจริงอะเข้าใจไหมว่าก็ฉันพูดความจริงว่าก็เขาไม่เลิศจริงเพราะมีคนแฉแฟนใหม่ของไว้ว่าเคยเป็นพริตตี้แล้วก็เคยเป็นเมียน้อยคนอื่นมาก่อนคือเรื่องที่มีคนออกมาแฉว่าแฟนใหม่ของไว้เขาเป็นเมียน้อยหรือเปล่าหรือเป็นพริตตี้หรือเป็นอะไรมาก่อนคือเรื่องนี้ฉันจะไม่ยุ่งไงหมายสารฉันอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ฉันรู้ก็คือสอดอนางแค้นฝังหุ่นไม่ใช่เพราะว่าทัวร์มาด่านางเรื่องเลิศหรือไม่เลิศอะไรอย่างเดียวนะตอนนั้นฉันจะเล่าย้อนกลับไปนะคือณตอนนั้นน่ะแฟนใหม่ของไว้อะนางเคยเป็นแฟนคลับของสอดอมาก่อนมีนางเม้นนู่นนี่นั่นชอบจังเลยรักชอบนู่นนี่นั่น blah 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 แต่พอสอดอทะเลาะกับไว้อะผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีการทักแชทไปหาไว้ทันทีแล้วก็บล็อกสอดอแล้วก็สานสัมพันธ์กับไว้โดยที่แบบสอดอแบบเฮ้ ตอนนั้นน่ะยายสอดอเขาก็คงคิดว่าเราแค่ทะเลาะกันเดี๋ยวอีกนิดนึงฉันก็จะไปง้อไว้แล้วกันสุดท้ายผู้ชาย move on ไวยิ่งกว่าจรวดคือไปแล้วจ้าแล้วก็คนที่แบบว่าไปเป็นแฟนใหม่ของไว้ก็คือแฟนใหม่เธอแน่ขึ้นเอาคนนี้มันแฟนคลับกู สุดท้ายสอดอไปส่งเอาบล็อกกูแล้วเหรอแล้วก็ไปคบกันแล้วคือถามว่าสอดอทำถูกไหมก็ไม่ถูกที่ไปขุดอดีตของอีกฝ่ายหนึ่งมาแฉแต่นางก็น่าจะทนไม่ไหวเพราะว่าพวกแกรีบไปลุมด่านางคนเดียวไงทั้งที่นางรู้สึกเหมือนแบบ ฉันโดนทิ้งไปเอาคนที่ไม่เลิศกว่าทำไมฉันโดนอยู่คนเดียวแค่นั้นแหละจบ
เอาเป็นว่าก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากที่สอดอออกมาชี้แจง จะยังมีการแซะการแขวะคำว่าไม่เลิศอีกหรือไม่ และทางแฟนเก่าอย่างไว้จะว่าอย่างไร จะจบแค่นี้หรือมีการฟ้องร้องอะไรกันหรือไม่รอติดตามครับ